มีใครเคยคิดมั้งไหม ว่าอายุเยอะๆแล้วจะเป็นยังไง เนี่ย93 ปี เยอะไม่เยอะไม่รู้ แต่ผ่านประสบการณ์มามากมาย ไอเราจะช่วยทุกอย่างนั่นแหละ แต่เหมือนคนใจดำนะ ต้องยอมให้แกทำแกอยากทำอะไรก็ทำไป เพื่อที่จะได้ออกกำลังกายเสียบ้าง แต่จริงๆแล้วแกขยันของแกเองนั่นแหละ แกจะต้องทำของแกเอง เสื้อผ้าพวกนี้แกก็ซักของแกเองนะ
ไปไหน
แกก็ใส่กระมังแล้วเข้าไปในห้องน้ำแกก็ขยำขยำขยี้อะไรของแก แกทำของแกเอง ถามว่า มีอุปกรณ์ให้ไหม เครื่องซักผ้ามีแต่แกบอกว่าไม่สะอาด
ที่ครัว
เนี่ยหลังจากตัดผมเสร็จเมื่อวานนะ ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็เก็บผ้าของแกนี่แหละ
เดี๋ยวกวาดเองไปเถอะ
ก็เดินเนี่ยไอเราจะถือให้ก็ไม่เอา เดินมาอย่างเงี้ยกระยอกกระแยกกระยอกกระแยกอย่างเงี้ย ไอเราไม่ได้ใจดำนะแต่ยอมให้แกทำตรงเนี้ยคือเส้นผมที่เราตัดทิ้งไว้อะเรายังไม่ได้กวาด
เดี๋ยวกวาดให้
แกก็เอาไม้เท้าเขี่ยเขี่ยเขี่ย เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรากวาดให้ ก็พยายามดูไปใกล้ๆอะนะ อันเนี้ยต้องก้าวเท้าขึ้นไป ปกติอะเราก้าวขึ้นไป หัวก็จะโขกหลังคา แต่แกตัวไม่สูงไงก็คงไม่เป็นไร เราก็พยายามจะช่วยถือผ้าให้ แกก็บอกว่าไม่ต้องให้ปล่อย แล้วแกก็เดินของแกไปอย่างเงี้ยกระยอกกระแยกกระยอกกระแยก ถ่ายมาให้ดูเนี่ย เพราะมีคนถามนะว่าแม่เป็นอย่างไรบ้าง ไอเราก็บอกว่าแกเดินได้93เนี่ยแกเดินได้ ความจำก็ดี นี่แหละ เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่เดินได้อย่างเดียว แกทำทุกอย่างของแกเอง ไม่รู้ละทำนู่นทำนี่แกทำได้ แกก็ทำของแกเอง เป็นปกตินะ ถ้าใครทำให้แกก็จะไม่ถูกใจ แกก็จะบ่นโน่นบ่นนี่ เราก็ต้องปล่อยให้แกทำของแกเองเนี่ยแหละ ไอเรานานๆเข้ามาทีนะ บ้านอยู่ห่างกันสัก200-300 เมตรได้ แกตามให้มาตัดผมให้ แล้วเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายแกมาดูเนี่ยแกก็มาพยายามจะแขวนนะ ไอเราพยายามจะช่วย แกก็ไม่ให้ช่วย เห็นไหมล่ะ ดูความพยายาม คนแก่ก็ต้องดื้อปานนั้นแหละ แต่มันก็ดีนะทำให้แกแข็งแรง เราก็มองดูห่างๆนะคว้าไว้ทันได้ก็คว้าได้นะ เผื่อแกล้มลงมาแล้วก็จะคว้าเอาไว้ อยู่ไม่ห่างกันแล้วนะ ประมาณ 2-3 ก้าวเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเราไม่อยู่ด้วยเนี่ย ไม่รู้นะ อันนั้นก็เรื่องของแกแล้ว คนเราอ่ะถ้าเคยทำอ่ะ ให้ใครมาทำให้ มันก็ไม่ถูกใจ เช่นเดียวกันนะ ละออฟาร์ม